สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายซินกับเกม Epic War Thrones ครับผมคลิปนี้ครับเป็นคลิปเจาะลึกขุนพลที่เราจะมาความรู้จักกับขุนพลในเกม Epic War Thrones ครับผมที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนวนิยายชื่อดังอย่างสามก๊กนั่นเองและในวันนี้ครับผมเราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่ามาเทงนะครับมาเทงครับเป็นตัวละครอยู่ในกลุ่มก๊กนะครับผมในนวนิยายสามก๊กเนี่ยนะครับมาเทงครับก็เป็นเจ้าเมืองเสเหลียงนะครับผมแล้วก็ได้ ก่อตั้งนะครับผมกองทัพของเมืองเสเหลียงนะครับซึ่งเป็นพลม้านะครับที่ มีความเก่งกาจเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการรบนะครับก็ ก่อตั้งขึ้นมาร่วมกับตัวของหันซุยนะครับที่เป็นพี่น้องร่วมน้ำสาบานครับกับม้าเฉียวนะครับที่เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนั่นเองนะครับก็ม้าเท้งครับผมก็ถือว่าเป็นขุนนางตงฉินนะครับที่มีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นอย่างมากแล้วก็ได้ร่วมกลุ่ม กับอ้วนเสี้ยวครับในการต่อต้านโจโฉ นะครับผม ก็ แต่สุดท้ายครับผมก็ การรวมกลุ่มครั้งนั้นนะครับผมก็ไปไม่รอดครับถูกสังหารหลายต่อหลายคนนะครับยกเว้นม้าเท้งครับที่ไม่ได้อยู่ในเมืองณตอนนั้นนะครับก็ไม่ได้ถูกสังหารครับแต่ตัวของโจโฉก็รู้ดีแหละครับว่าม้าเท้งเนี่ยต่อต้านเขาอยู่ก็เลยได้มีราชการครับมีสั่งการครับให้ม้าเท้งเนี่ยมารับราชการในเมืองนะครับม้าเท้งตอนนั้นก็เลยจำใจครับที่จะต้องสละเมืองเสเหลียงครับผมโดยมอบหมายให้หันซุยครับผมที่เป็นพี่น้องร่วมสาบานครับกับ ม้าเฉียวครับผมได้ดูแลเมืองแทนต้นนะครับแล้วก็ตัวม้าเท้งเนี่ยครับก็กับครอบครัวครับก็ได้ เดินทางครับไปรับราชการในเมืองนะครับผม ก็ตัวม้าเท้งครับผมก็ด้วยความที่ตัวเองครับผมเกลียดโจโฉมากๆครับผม ก็เลยวางแผนสังหารโจโฉครับแต่สุดท้ายครับก็ถูกจับได้แล้วก็ถูก สังหารในที่สุดนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของม้าเท้งครับในนวนิยายสามก๊ก ต่อมาเรามารู้จักกับ ม้าเท้งครับในเกม Epic War Thrones กันบ้างนะครับผมป้ายคำสั่งอยู่ที่ป้ายแปดครับผมหมู่เป็นประเภทม้า stat ของเขาครับผมก็จะมี speed นะครับที่สูงสุดรองลงมาคือค่า strength นะครับผมแล้วก็ defense นะครับแล้วก็เสน่ห์นะครับผมกลางๆก็จะมีค่า int ครับแล้วก็มีค่า luck ค่อนข้างต่ำต่อมาเรามาดูที่ skill ขุนพลกันบ้างครับ skill ขุนพลชื่อว่าไล่เชลยปิดเขานะครับผมเอฟเฟกเป็นพลังยุทธกลุ่ม buff นะครับรายละเอียดเขาบอกว่าสร้าง damage พลังยุทธให้ทัพศัตรูในขอบเขต หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็เพิ่ม damage พลังยุทธให้ขุนพลม้าฝ่ายเราทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบ วินาทีคุณเอา skill ยี่สิบ วินะครับผม skill ขุนพลนี้นะครับจะเป็นการ buff ทัพม้าทั้งทีมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องเอ่อถ้าจะใช้ม้าเท้งครับผมเป็นกองทัพนะครับก็จะต้องเป็นขุนพลที่เป็นม้าล้วน นะครับที่เป็น damage พลังยุทธด้วยนะครับผม ต่อมาเรามาดู skill หนึ่งกันบ้างครับผม skill หนึ่งครับผมชื่อว่าถือเหล็กตีโจรนะครับเป็น skill บัญชาการเอฟเฟกเป็น buff รายละเอียดเขาบอกว่า สี่สิบ วินาทีแรกครับขุนพลม้าฝ่ายเราทั้งหมดนะครับมีภูมิคุ้มกันนะครับขับไล่นะครับภูมิคุ้มกันยั่วยุนะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันสุดกำลังนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาส critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ให้กับขุนพลม้าทั้งหมดด้วยนะครับผมนั่นหมายความว่าช่วง สี่สิบ วินาทีแรกครับเป็นช่วง สี่สิบ วินาทีเทพนะครับที่จะต้องสร้าง damage ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า ถือว่าตรงนี้นะครับน่าสนใจมากๆครับก็จะเป็นการ buff ขุนพลม้าทั้งหมดนะครับในการต่อต้านสถานะสามอย่างนี้แล้วก็เพิ่มโอกาส critical ด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับม้าเทงในการในการจัดทัพม้าล้วนนะครับผม เอาล่ะครับผมการจัด skill ให้กับม้าเท้งเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันแบบหนึ่งคือแบบสาย Active กับอีกแบบหนึ่งคือสาย combo นะครับผมเรามาดูในเรื่องของพัฒนาการกันก่อน นะครับผม พัฒนาการแรกครับทัพป่าป่าครับผมก็จะเป็นตัวของม้าเท้งอ้วนเซี่ยวลิโป้อันนี้เป็นสามทัพม้านะครับที่เป็นทัพป่าป่าทัพนี้ครับถ้าจะจัดนะครับต้องเป็นสาย Active นะครับผมอ่าเพราะว่าอ้วนเซี่ยวนะครับมี skill หนึ่งนะครับที่จะเพิ่ม damage skill active ให้แรงขึ้นในช่วง สามสิบ วิแรกนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ครับผมจะมีเอฟเฟกต์พันธนาการคือ ยี่สิบ วินาทีแรกนะครับจะสุ่มเพิ่มโอกาส critical สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขุนพลฝ่ายเราสองคน เพราะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสติด cri นะครับรวมกับ buff skill หนึ่งของ ตัวของม้าเท้งด้วยเนี่ยนะครับก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองเลยนะครับผมก็ถือว่าแรงมากๆนะครับผม พูดง่ายๆก็คือมี buff damage นะครับที่เป็น skill active นะครับจาก skill หนึ่งของอ้วนเซี่ยว นะครับผมแล้วก็โอกาสติด cri นะครับจาก skill หนึ่งของม้าเท้งแล้วก็ skill พันธนาการด้วยนั่นเองนะครับผมกับอีกแบบหนึ่งคือทัพพลม้าสี่เหลี่ยมครับผมอ่าก็จะมีอยู่ สี่ตัวนะครับผมก็จะไปประกอบไปด้วยตัวม้าเท้งนะครับม้าเฉียวม้าใต้ม้าวิลลู่นะครับผมทัพนี้ครับยี่สิบวินาทีแรกเพิ่มความเร็วโจมตีสี่สิบแต้มให้กลุ่มพลฝ่ายเราทั้งหมดนะครับผมก็เป็นช่วงเวลาเทพเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นสาย combo เพราะว่าเพิ่มความเร็วโจมตีนั่นเองนะครับผมทัพนี้นะครับก็สามารถที่จะจัดได้นะครับโดยใช้ม้าเท้งครับเป็นขุนพลหลักนะครับที่เหลือก็เลือกเอาตามชอบครับจะเป็นม้าเฉียวม้าใต้ม้าใต้ม้าวิลลู่หรือม้าเฉียวม้าวิลลู่อันนี้แล้วแต่ว่ามีทัพไหนบ้าง นะครับก็สามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมอ่ะ อันนี้เป็นสาย combo นะอันนี้เป็นสาย active นะครับอันนี้บอกไว้เบื้องต้น เอาล่ะครับถ้าใส่ skill combo ใส่อะไรดีนะครับผม skill combo ก็แนะนำนะครับผมเช่น skill แรกของกวนเป๋งนะครับผมระดับ A เนาะ นะครับผมที่จะเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับได้รับ damage พลังยุทธแรงขึ้นนะครับผมหรือ skill ของอันนี้ผิดนะฮะ มือลั่นนะฮะ skill ของหัวหยงก็ได้นะครับผมชื่อว่า skill ข่มร้อยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น combo เหมือนกัน นะครับผมหรือจะมาที่ตรงนี้นะครับผม skill แรกชื่อว่ามุ่งไปพันลี้ นี่ก็ใช้ได้นะครับผมเป็น skill combo นะครับผมแล้วก็อีก skill นึงที่น่าสนใจเลยคือ skill ค่ายรถนะครับผมที่จะทำให้พลม้านะครับผมมีโอกาสออก skill combo ด้วยถ้าแถวหน้าไม่มีศัตรูอยู่นะครับผมอันนี้ต้องตรวจสอบเรื่องของการวางทัพด้วยนะนะครับเราต้องจัดวางทัพให้สองตัวนะครับฝ่ายเราไม่มีด้านหน้าอยู่นะครับจะทำให้สองตัวนั้นอะที่ไม่มีด้านหน้าอยู่เนี่ยนะครับจะแรงขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับคือผมขออนุญาตวาดวาดอากาศแล้วกันนะครับผมเช่นสมมติเราจัดทัพหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้นะครับผมเวลาเราจัดทัพเนี่ยครับถ้าศัตรูนะครับอยู่แถวนี้กับตรงนี้เราจัดทัพนะครับให้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับอ่าให้ไม่มีศัตรูอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาส buff combo นะครับนะครับมีโอกาส buff combo ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับอ่าอันนี้คือวิธีการจัดทัพสำหรับค่ายรถนะครับผมหรืออาจจะใส่ skill นี้ครับสุราอุ่นฆ่าคนนะครับผมที่จะเป็นการ buff นะครับทำให้เพิ่มโอกาสนะครับเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มเกราะแตกด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับสุราอุ่นฆ่าคนนะครับที่จะ buff ในช่วงต้นเกมให้มีความรุนแรงมากขึ้นนั่นเอง นะครับผมแล้วก็ไม่พลาดครับผม จะต้องมี skill อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ skill แรกของ ม้าเฉียว นะครับที่จะต้องใส่แน่ๆนะครับทั้งสองประเภทเนาะอันนี้ใช้ได้ทั้งสาย Active แล้วก็สาย combo นะครับที่จะเพิ่ม damage ให้ขุนพลม้านะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบ วินาทีแรก นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะใช้เพิ่มเข้ามาได้นะครับกรณีที่จัดทัพม้าเท้งสาย combo นะครับผมเป็นทัพตระกูลม้านะครับผม อ่าแล้วก็ถ้าเป็น skill ระดับ S นะครับผมก็แน่นอนครับผม skill แรกม้าใต้นี่ควรมีมากๆนะครับผมที่จะทำให้ damage สามครั้งแรกครับมีความรุนแรงสูงสุดนะครับผมรวมไปถึง skill อื่นๆนะครับผมเช่น skill แรกของจูล่งนี่ก็ใช้ได้นะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเพิ่มโอกาสนะครับเปิด skill combo นะครับที่จะทำให้ damage combo เนี่ยนะครับโอกาสออกต่อเนื่องมากขึ้น นะครับผมหรืออาจจะแลก skill เคาทูมาใช้ที่จะลดพลังป้องกันของศัตรูนั่นเองนะครับผมเอาละอันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับ skill combo ต่อไปถ้าเป็น skill active ครับผม skill active ที่น่าสนใจครับคือ skill แรกของพัวหอง นะครับผม skill แรกของพัวหองชื่อทุ่มเทพลังรบเนี่ยนะครับจะเป็นการสร้าง damage พลังยุทธแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยครับติดบทพลังแต่คืองี้ครับผม skill หนึ่งของ ม้าเท้งเนี่ยนะครับมันจะต้านสถานะหมดพลังเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานะหมดพลังจะไม่ไม่แสดงผล เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถสร้าง damage ตรงนี้ได้อย่างรุนแรงและก็ต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมก็แนะนำมากๆครับผมสำหรับ skill แรกของพัวหองถ้าใครจะใช้นะครับผมก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับแล้วก็อาจจะใส่ skill C เองอันนี้ก็แล้วแต่ว่ามี skill ไหนนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผมถ้าเป็น skill ดับ S ครับผมแน่นอนครับหลีกไม่พ้น skill แรกของโจเจียงที่จะเป็นการลด defense ของศัตรูนะครับแล้วก็สร้าง damage นะครับผมหรือ skill แรกของบังเต็กนะครับผมอ่า skill แรกของบังเต็กตรงนี้นะครับก็จะอ่า จะเป็นการทำให้ buff damage พลังยุทธให้กับตัวเองนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill เอ่อ active นะครับผมเอาละ นะครับในเรื่องของการจัดทัพเมื่อกี้นี้ผมได้พูดไปแล้วเนาะว่าทัพของ ม้าเท้งนะครับสามารถจัดได้สองประเภทครับคือสาย combo นะครับกับสาย active นะครับเรามาดูกันอันนี้เป็นสาย active นะครับที่ผมแนะนำนะครับผมก็แน่นอนครับผมมี skill ถล่มนะครับ skill แบกศึกนะครับสุราอุ่นฆ่าคนเสี่ยงทายนี่ก็ work นะนะครับผมเพราะว่า ม้าเท้งนะครับ buff นี้นะครับมีโอกาสติด cri ถึงสามสิบแล้วนะครับผมเสี่ยงทายก็เพิ่มอีกสามสิบห้านะครับผมเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill เสี่ยงทายก็จะมีโอกาสออก cri เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ อ่าแล้วก็อาจจะใส่ skill อื่นนะครับอันนี้ก็เลือกเอาตามชอบนะครับใส่ชนะแข็งแกร่งก็ได้นะครับผมกองไฟหลายวันก็พอได้นะครับจะทำให้ทีมถึงมากขึ้นแต่ skill กองไฟหลายวันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมเน้นแบบจัด damage หนักๆไปเลยดีกว่านะครับผมจัด damage หนักๆไปเลยดีกว่านะครับผมชนะแข็งแกร่งจริงๆนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า โอกาสออกค่อนข้างน้อยนะครับมันจะทำให้ ทัพนี้นะครับผมแสดงประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะครับ หรือถ้าจะใส่ชนะแข็งแกร่งเนี่ยนะครับก็ควรใส่ skill แรกของ อ้วนสุดนะครับ skill แรกของอ้วนสุดเนี่ยนะครับจะเพิ่มโอกาสออก skill active นะครับผมแต่แน่นอนครับผมห้ามพลาดเลยต้องใส่ skill แรกนะครับพลม้าสี่เหลี่ยมนี่ต้องมีนะครับผมทัพม้าล้วนนะครับ กับอีกแบบนึงนะครับผมอ่ะอันนี้เป็น ทัพม้าวิลลู่ครับสาย combo ทัพม้าวิลลู่ม้าเฉียวม้าเท้งครับสาย combo นะครับผมก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็น skill combo นะครับผมก็ใส่ได้หมดนะครับใส่ค่ายรถนะครับใส่พลม้าสี่เหลี่ยมใส่สุราอุ่นฆ่าคนตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมแต่ว่า อันนี้แนะนำอย่าใส่ buff เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มี damage นะครับผม อย่าใส่ buff เยอะครับเดี๋ยวไม่มี damage เพราะนั้นเนี่ยนะครับ damage สำคัญนะครับผมให้ใส่ skill ที่เป็น skill combo นะครับเพิ่มเข้าไปนะครับถ้าจะใส่เนี่ยอาจจะใส่มาวิลูได้ครับเพราะมาวิลูเนี่ยมี skill หนึ่งที่เป็น skill combo อยู่แล้วนะครับอาจจะใส่ buff เพิ่มเข้าไปนะครับผมใส่พลม้าสี่เหลี่ยมใส่มาวิลูก็ได้นะครับ จะประมาณนี้หรือถ้าเป็น ม้าเฉียวม้าใต้นะครับผม เป็นม้าเฉียวม้าใต้นะครับผมก็ใส่ให้ม้าใต้ก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่า skill หนึ่งของม้าเท้งกับม้าเฉียวเป็น skill buff ทั้งคู่เดี๋ยวจะไม่มี damage เอานะฮะนะครับอันนี้นิดหนึ่งอันนี้เป็นทัพสามสีนะครับก็สามารถจัดได้เนาะนะครับผมเป็นม้าเฉียวเป็นจกม้าเท้งเป็นกลุ่มเจียวเลี้ยวเป็นวุยนะครับก็ใส่ใส่ skill รวมวีรบุรุษเข้าไปครับที่จะทำให้ skill damage มีความรุนแรงมากขึ้นนั่นเอง นะครับผมก็สามารถที่จะจัดทัพแบบนี้ได้อันนี้ก็เลือกเอาตามชอบนะครับผมก็เลือกเอาตามชอบมีทัพมีแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับอันนี้ก็จะถึกขึ้นนิดนึงเพราะว่ามีซุนจ้านนะครับผมซุนจ้านจะเพิ่มหลบนะครับให้กับทัพม้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ไม่ต้องเร่ง damage แล้วนะครับผมสามารถจัด damage เรื่อยๆได้นะครับอ่าอันนี้ไม่ต้องเร่ง damage นะครับอ่า นะครับแต่ก็ต้องแต่ก็ควรเร่งอยู่ดีถ้าใส่อ้วนเซี่ยวนะ นะครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับการรีวิวนะครับผม skill ของมาเทนก็จะประมาณนี้สุดท้ายเป็นเรื่องของการจัดหมู่ทหาร นะครับผมหมู่ทหารเนี่ยไม่พ้นนะครับผมถ้าจะเล่นทัพ ดูมาดูที่หมู่นิดนึงนะครับในส่วนของเลื่อนขั้นนะครับผม ถ้าเป็นสาย combo ล้วนนะครับก็ต้องใส่ขี่เสือดาวนะครับผมเพราะจะเพิ่มโอกาส ปล่อย skill combo นะครับผมแต่ถ้าเป็น skill active นะครับผมมาเป็นสายทหารหมี นะครับผมตรงนี้นะครับผมสองอันนี้ไม่ต้องไปใส่ครับผมเพราะว่าไม่มีประโยชน์ต่อทีมเท่าไหร่นะครับผมก็แนะนำนะครับผม combo มาทางนี้ active มาทางนี้นะครับผมในส่วนของพรสวรรค์ก็แน่นอนครับผมมาสายพลังยุทธล้วนๆนะครับผมก็จะมาทางโซนนี้หมดเลยนะครับผมก็ในเรื่องของการอัพทหารก็จะประมาณนี้ละกันนะครับคร่าวๆในเรื่องของการจัดทัพจัดทีมนะครับการเลือก skill แล้วก็การอัพทหารนะครับให้กับม้าเทงนะครับผมสำหรับคลิปนี้หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ